อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
บาร์เซโลนาเมินที่จะดึงเนย์มาร์กลับมาเล่นกับทีม สปอร์ต สื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาระบุ ที่จริงปารีสแซงต์แชร์แมงเคยยื่นข้อเสนอขอซื้ออุสมันเดมเบเล่ด้วยการจะให้เนย์มาร์กลับมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาแบบยืมตัวหนึ่งซีซั่น แต่บาร์เซโลนาก็บอกปัดไปเพราะติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อย แปแชร์เคยเสนอให้เนย์มาร์กลับมาอยู่กับบาร์ซ่าด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้ออุสมันเดมเบเล่แต่บาร์เซโลนาไม่คิดจะเอาเนย์มาร์กลับมาช่วยทีม ตามรายงานจากสปอร์ต สื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญา อนาคตของเนย์มาร์ในถิ่นปาร์คเดอแปลงไม่สดใสเท่าที่ควรในช่วงที่ผ่านมา หลังมีข่าวลือว่าบอร์ดบริหารของสโมสร ชักไม่พอใจในตัวเขา จนพร้อมจะปล่อยตัวออกจากทีม หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม เพียงแต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีทีมไหนที่แสดงท่าทีว่าอยากได้ดาวเตะรายนี้แบบจริงจัง สปอร์ตแฉว่าก่อนหน้านี้แปแชร์เคยคิดจะแถมการเช่าเนย์มาร์เป็นหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อเดมเบเล่เพื่อหวังว่าบาร์เซโลนาจะยอมปล่อยดาวเตะชาวฝรั่งเศสแบบถูกๆ แต่ทางบาร์เซโลนาก็บอกปัดข้อเสนอนั้น เนื่องจากทุกวันนี้เนย์มาร์รับค่าเหนื่อยกับปารีสเยอะมากๆ ทำให้ถ้าเขากลับมาอยู่กับทีม มันก็จะทำให้บาร์เซโลนาเจอปัญหาด้านการเงินหนักขึ้นไปอีก อุสมันเดเบเล่ปีกทีมชาติฝรั่งเศสเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังเดินทางถึงกรุงปารีสเป็นที่เรียบร้อย ปารีสแซงต์แชร์แมงสามารถเดินหน้าปิดดีลคว้าตัวเดมเบเล่เข้าสู่ทีมได้สำเร็จ หลังจ่ายค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโรได้ทันเวลา ขณะที่สัญญาส่วนตัวนักเตะก็ตกลงกันได้แล้ว มีรายงานว่าเดมเบเล่ได้เดินทางถึงเมืองหลวงฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกาย คาดว่าจะเซ็นสัญญากับแปแชร์อย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ปีกวัย ยี่สิบหก ได้รับสัญญาจากแปแชร์เป็นระยะเวลายาว ห้า ปี และได้ค่าเหนื่อยประมาณ สิบสอง ล้านยูโรต่อปี ซึ่งมากเป็น สอง เท่าจากที่ได้รับกับบาร์เซโลนาสำหรับอุสมันเดมเบเล่ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเล่นให้กับบาร์ซ่าด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโรเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนาม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นัด ทำไป สี่สิบ ประตูกับอีก สี่สิบสาม แอสซิสต์ เดวิด อยู่ลิวต่อ เหตุค่าตัวแพงเกิน เลกิปรายงานว่าโจนาธานเดวิดมีแนวโน้มจะเล่นให้ลิวต่ออีกหนึ่งฤดูกาล เพราะทีมอื่นๆที่สนใจไม่พร้อมจ่ายเงินแลกตัวมาร่วมทีม กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ทำผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยม โดยลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบ เกมจากทุกรายการ สอยตะข่ายไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก ลูก แถมอีก สี่ แอสซิสต์ แม้มีรายงานว่าหลายสโมสรสนใจกองหน้าทีมชาติแคนาดาที่เหลือสัญญา สอง ปี แต่กลับไม่มีทีมไหนพร้อมจ่ายเงิน หกสิบ ล้านยูโร ตามที่ลีวางไว้ในการย้ายสังกัด ล่าสุดเลกิปเผยว่าจากการประเมินสถานการณ์ต่างๆ มีแนวโน้มว่าเจ้าตัวจะเป็นนักเตะริวต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล เพราะปัจจัยค่าตัวที่แพงเกินไปทำให้โอกาสย้ายทีมมีไม่มากนัก นอกจากนั้นบรรดายักษ์ใหญ่มองหาเป้าหมายอื่นมากกว่า กระนั้นสื่อดังฝรั่งเศสยังไม่ปิดโอกาสแบบสนิท แต่ย้ำว่ากรณีเดียวที่เดวิดจะย้ายทีมก็คือ มีทีมพร้อมทุ่มเงินตามราคาที่ริวต้องการ และสถานการณ์ของเดวิดยังคงผูกมัดกับกองหน้ารายอื่นเช่นเดียวกัน ฝั่งนักเตะไม่ได้แสดงท่าทีอยากย้ายออกจากสโมสรอย่างชัดเจน โดยเชื่อว่าเดวิดไม่น่าจะรีบร้อนผลักดันตัวเอง ยกเว้นมีข้อเสนอที่ดีเข้ามาหลังจากนี้ น่องสนใจยืมมากินโยสปีกอาร์เซนอล น่องให้ความสนใจมากินโยสปีกชาวบราซิเลียนของอาร์เซนอลตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศส มากินโยสย้ายมาจากซาเปาโลมาร่วมทัพอาร์เซนอลเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้ว โดยนักเตะลงสนาม หก นัด ก่อนถูกปล่อยตัวไปเล่นให้กับนอริชยืมใช้งานเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา ล่าสุดฟุตแมกาโต้เผยว่าน่องสนใจมากินโยสและเตรียมติดต่อไปหาอาร์เซนอลถือโอกาสยืมตัวมาใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เลอกันนารีพร้อมหารืออาร์เซนอลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการยืมตัวมากินโยส ซึ่งต้องรอดูท่าทีของสโมสรดังลอนดอน รวมถึงนักเตะว่าอยากย้ายไปเล่นในลีกเอิงหรือไม่ โดยฝั่งน่องกำลังต้องการแนวรุกเพราะทีมเสียตัวสำคัญอย่างลูโดวิกบลัสออกจากทีม รวมถึงอองดี้เดเลอร์